เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Swarm Queen ราชินีเอเลี่ยนยึดดาวยูโรปากันในตอนที่ สาม กันแล้วนะครับผมสำหรับในครั้งที่แล้ว เราก็ได้ลูกๆเอเลี่ยนพันแกร่งมาหลายชนิดกันเลยทีเดียว ซึ่งในวันนี้เรากำลังจะปลดล็อกลูกๆเอเลี่ยนสายพันธุ์ใหม่ๆกันอีกแล้ว เจ้าเอเลี่ยนนี่ก็มีหลายสายพันธุ์เหลือเกิน มาว่าแล้วก็ โอ้โห นี่คือเรื่องจริง เป็นที่ทราบดีว่าดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสมีป่าทึบเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าเราจะเจอกับสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เลเวลที่สิบ โอ้โห อยู่ในป่าครับผม โอ้ สถานที่นี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเหลือเกิน แกไม่คิดว่ามันแปลกบ้างเหรอเพื่อน เฮ้ย ฉันกำลังพูดกับตัวเองอยู่นะ ไอตัวประหลาด มาเลยเพื่อน สำหรับคราวนี้ นี่เราจะเน้น มาเร่งความไว Harvester มาก่อน ครั้งนี้เจ้าศัตรูจะปล่อยตัวอะไรมากันนะ ยังไม่ปล่อยตัวอะไรออกมา อุ๊ย ออกมาแล้วเพื่อน โอ้โห ก็ยังเป็น Harvester อืม เอาระเบิดไปกินก่อนละกัน เจ้าตัวบินได้ครั้งที่แล้ว อาจจะวิวัฒนาการมาจากเจ้าแมงกระพรุน เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้นี่เดี๋ยวเราอาจจะต้องเรียกเจ้าตัว Blade Maggot ออกมาก่อน โอ้โห ค่อนข้างจะใช้เวลา ออกมาเลยเพื่อน เจ้า Blade Maggot สามตัว อุ้ย โอ้โห เริ่มมา เฮ้ย ราชินีโดนยับ อืม ใจเย็นเพื่อน เออ พ่นถ่วงเวลาไปก่อน และตอนนี้ นี่ เจ้าแมงกระพรุน แม่เดี๋ยวเราจะใช้งาน โอเค Blade Maggot ออกมาอีกสามตัว อืม ราชินีก็เลือดลดเกือบครึ่งหนึ่งครับผมถือว่ายังโอเคอยู่นะ แม่ไม่เสียเลือดอะไรมาก โอ้โห แล้วมันส่งออกมาเยอะเหลือเกิน เฮ้ย ตอนนี้โอ้โห มันยิงมา เราก็ยิงกลับ อืม เดี๋ยวจะเจอระเบิดนิวเคลียร์ แม่แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาผม โอ้ย Mini Bomber เราเรียกมาถึงสามตัว มาเลยเพื่อน มาใช้ให้เห็น มาหย่อนระเบิดใส่ โอ้โห ตายครับผม นี่แล้วก็เรียกเจ้า นี่ Blade Maggot อืม ส่วน Mini Bomber นี่ มีสามตัวก็น่าจะเพียงพอ ระเบิด โอ้โห โดนไปยับยับ โดนไปยับยับ อือหือ ทั้งแก๊สทั้งระเบิด แล้วก็เรียก Mini Bomber เพิ่มขึ้นมาอีก ตอนนี้นี่เดี๋ยวเราอาจจะต้อง แม่เอามาอีกสักหนึ่งสายพันธุ์ คราวนี้อาจจะต้องวิวัฒนาการไปเป็นเจ้าแทง โอ้โห มันเริ่มจะมีแบบตัวพ่น เฮ้ย โจมตี Mini Bomber ใหญ่เลยนะ ไอ้เจ้าพวกนี้ เออ Blade Maggot ออกมาก่อน Mini Bomber นี่เริ่มจะโดนสอย ส่วนเจ้านี่วิวัฒนาการไปเป็นสายแทง เอาระเบิดหนูไปกินเพื่อน บรึม ไอ้ mini bomber เราตายเลยเพื่อน ออกมาก่อนเจ้าแท้ง ตัวอะไรวะเนี่ย นี่มันเอเลี่ยนสปีชีส์ใหม่ โอ้ยแต่ว่าตัวค่อนข้างจะบอบบาง อุ้ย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 โอ้โหโจมตีมันตายเสร็จกลายเป็นระเบิด นี่ mini bomber กับตัวแท้ง อืมเจ้าแท้งตอนนี้ ค่อยๆช็อตศัตรู เออแท้งของเราอย่างโหด แล้วก็เรียกเจ้า mini bomber มาพร้อมกับเจ้าแท้งน่าจะดีอยู่นะ อือ เดี๋ยวตอนนี้ดีระเบิดแก๊สไปก่อน โอ้โหเจ้าแท้งนี่โดนลุมก็ไม่ค่อยจะไหวนี่เราจะเร่งแบบว่าใช้เจ้า Blade Maggot ออกมาลุยข้าศึก ดูสิ เออเจ้าพวกนี้แล้วก็ mini bomber น่าจะเป็น combo ที่ดีสุดๆโอ้ยมันวิวัฒนาการมาเป็นเจ้านี่แล้ว เฮ้ย เราก็เอาด้วยดีกว่าเจ็ดสิบห้าใช่ไหมรอแป๊บหนึ่ง โอ้ยแป๊บหนึ่งนะตอนนี้เราเรียกสลับระหว่างโอ้ยมันใช้นิวเคลียร์โอ้โห โอ้โหตายกันหมดดีนะเนี่ยเรายังมีเจ้า mini bomber อยู่อีกเพียบอุ้ยเฮ้ยมันระเบิดใส่ มีรอยมาใส่ตัวระเบิดของเราด้วยไอ้เจ้าพวกนี้นี่มันแสบเกินอุ้ย Harvester ของมันก็เริ่มจะน้อยลงตายซะโอ้โห น่าเสียดายที่เลือดเอเลี่ยนของเรานี่ลดลงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวใหม่โอ้โห rocket เป็นอาวุธต่อต้านอากาศยานแม่ตัวไหนบินเข้ามานี่จะโดนมันระเบิดใส่โอเคคราวนี้โอ้โห ตัวอะไรเอ่ยอ้วนๆมาอีกแล้วพร้อมจะเจอกับเจ้ามินเนี่ยนตัวใหม่นี่ผ่านชิวๆสบายๆ ในป่าคราวนี้ยังเล่นไม่ยากเฮ้ยแกตรงนั้นน่ะที่นี่อาณาเขตฉันเฮ้ยฉันรู้แล้วนะว่าที่นี่ก็คือเขตของแกฉันอยากจะได้ที่ของแกเหมือนกันเรามาสู้กันจนตายเถอะอืม Harvester มาก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาเรียกเจ้า Blade Maggot ยังไงก็เป็นตัว basic ที่ต้องใช้งานกันอยู่แล้ว อ่าจะได้ไม่เสียเวลาเราตั้งสิบห้าวิ แล้วก็ Harvester มาเยอะๆ เออ โอ้ยมันใช้ตัวนี้อย่างนั้นล่ะ เจ้าพิษ เราจะแก้ทางยังไงกันดีนะ เดี๋ยวต้องค่อยๆมาคิดกัน Blade Maggot ไปอีกตัวหนึ่ง โอเค ตอนนี้เรียกออกมาก่อนสามตัว ยิงกระสุนให้มันเบลอ แล้วก็เข้าไปเสียบมันเออ โอเค งั้นตอนนี้เจ้านี่วิวัฒนาการไปเป็นเจ้าแท้งก่อน โอเคแล้วก็ตอนนี้เรียก Harvester เพิ่มเติม ค่อนข้างจะใช้เวลาอยู่ อ่า Harvester เราต้องมีแบบเต็มพิกัด โอ้โหมันเริ่ม เฮ้ยปล่อยเจ้าแมงกระพรุนอุ้ยเจ็ดสิบห้าเลยล่ะเพื่อนแต่สามารถพัฒนาได้ทันทีนี่ ต่อต้านอากาศยาน อืมระหว่างนี้ เดี๋ยวเราก็ปล่อย Blade Maggot ออกไปลุยก่อนเรื่อยๆ อ่าออกมาแล้วเพื่อน ปืนต่อต้านอากาศยาน ออกมาเลย ดูสิแม่จะต่อต้านเจ้าแมงกระพรุนยังไงเอ่ย โอ้โห เฮ้ย เข้าไปลอยใส่แล้วก็อืมค่อนข้างจะรุนแรง นี่ดูนะเพื่อน ระเบิดใส่โอ้โห สี่สิบคุ้มไหมเนี่ยไม่ค่อยจะรู้เฮ้ย แมงกระพรุนยักษ์เจอหน่อยอื้อหือโคตรคุ้ม เฮ้ยแมงกระพรุนตัวยักษ์ตัวนี้ เออเจอเราหน่อยเพื่อนมาถึงฐานของศัตรูโอ้ยเรียกได้ว่าใช้ตัวธรรมดานี่ก็โอเคกันแล้วนะเพื่อน อย่าเพิ่งใช้นิวเคลียร์ เฮ้ยอย่านะ โอ้โหมาแล้วโอ้ย เจอระเบิดไปอีกอุ้ยโคตรแมงกระพรุนยักษ์อุ้ยเราเรียก ตัวต่อต้านอากาศยานมาสักสามตัว เอ้ามันตายแล้วเพื่อนยังไม่ทันจะไประเบิดใส่เจ้าแมงกระพรุนโอ้โห Sky Queen ลูกๆของเรานี่กลายเป็นราชินีกันแล้วครับผม <laughs> อัปเกรดขั้นสุดท้ายของเจ้า Storm เจ้านี่จะสร้าง Sapper อย่างต่อเนื่อง ช่วงแรกจะเร็วมากหลังจากนั้นจะช้าลงด่านที่สิบสองวิ minion ตัวใหม่มาถึงสองชนิดกันเลยล่ะครั้งนี้ศัตรูจะเน้นเป็นตัวแบบว่าพ่นพิษกับ Blade Maggot อุ้ยช่วงเวลากลางคืนนะผมแกคิดว่าจะชนะฉันงั้นล่ะไม่มีทางหรอกฉันจะสร้างเจ้า Harvester ขึ้นมาแล้วมันจะต้องดีกว่าของแกแน่นอนหรือว่าคราวนี้เราจะได้เจ้า Harvester ตัวใหม่ครับผมเอาละเพื่อนตอนนี้จะว่าไปเจ้า Harvester ของเราก็ ยังไม่ถูกวิวัฒนาการมาเป็นเวลานานแล้วนะ อืมครั้งนี้อาจจะมีการวิวัฒนาการเป็นตัวใหม่ๆเรียกเจ้าแมงกระพรุนมาก่อน แล้วก็ Blade Maggot ออกไปสักหลายๆตัว อ่าเป็นแนวหน้าสักนิดหนึ่ง แล้วก็เจ้า Harvester ดูสิมันออกมาแล้วสองตัวครับผม เดี๋ยวเราจะต้องให้เจ้า Harvester นี่ มีแบบเยอะๆ อ่า เอาละใช้ระเบิดบรึมโอ้โหโดนนิดเดียวเอาละวิวัฒนาการเจ้าแมงกระพรุน วิวัฒนาการอีกทีหนึ่งใช้หนึ่งร้อย อ่าทวงเวลาไปก่อนเพื่อนเออ แล้วก็วิวัฒนาการหนึ่งร้อยครับผมออกมาเร็วเพื่อนเจ้า Blade Maggot เอ้ยทวงเวลามันเอาไว้ โอ้โหร้อยยี่สิบห้า สำหรับเจ้าแมงกระพรุน โอ้โหแป๊บนึงเพื่อนพ่นไปก่อน ตอนนี้เราต้องใช้เจ้า Blade Maggot ออกมาถ่วงเวลา แล้วค่อยเรียกเจ้าแมงกระพรุนตัวยักษ์ทีหลัง อุ้ยนี่มัน Harvester ของมันโอ้โห มีการวิวัฒนาการโอ้ยเป็นเจ้าตัวหนามอีกออกมาเลยจ้า Sky Queen นะผม เออราชินีแห่งท้องฟ้า โอ้โหพ่นตัวเล็กออกมา โคตรได้เปรียบ แรกๆนี่บอกเลยว่า เฮ้ยโหดแน่นอน แล้วก็ออกมาอีกตัวหนึ่ง นี่แล้วก็จะมีแบบว่าภาคพื้นดินกันด้วย ดูสิ โอ้ยเราพ่นในนี้ไม่ถึง อืม เอาละ ระเบิดบรึมคุ้มกว่าเยอะโอ้โหกระจาย เออตอนนี้ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวก็เรียกเจ้า Sky Queen มาอีกอ่า เป็นตัวที่โอ้โหตัวพ่นก็ยังเสียเปรียบ โอเคระหว่างนี้ด้านล่างเจ้า Blade Maggot จะเคลียร์ เออ ไม่ต้องกังวลเพื่อน ยิงไอ้นี่สกัดอืมแก๊สพิษคราวนี้เราก็ใช้แบบผสมผสานออกมาค่อนข้างจะหลายสาย ทั้งตัวพ่นพิษทั้งตัวแทงตัวโยนระเบิด อ่าผสมผสานออกมาเพียบครับผม อุ้ยรับรองว่าเราจะต้องชนะคู่ต่อสู้กันอย่างแน่นอน เรียบร้อย ชนะจนได้ครับผม Super Harvester แล้วก็ Heavy Harvester เจ้าลูกๆสายเก็บเกี่ยวของเรานั้น พัฒนาได้แล้วเพื่อนด่านที่สิบสามเลขสิบสามไม่ได้เป็นเลขที่โชคร้ายอะไรลองเล่น Easy ไปก่อนละกันเพื่อความไม่ปวดหัวเราจะต้องเอาดาวนี่ไปอัปเกรดอะไรต่างๆวิวัฒนาการหนึ่งร้อยเจ้า Harvester Heavy โอ้โหได้ออกมาตัวหนึ่ง Harvester ยังมีแค่สี่ตัว เรารีบวิวัฒนาการไปก็เท่านั้น ต้องมีเยอะๆก่อนนะตอนนี้วิวัฒนาการ อ่า เปลี่ยนร่างเจ้า โอ้โห ตัวนี้ครับผม Super Harvester เป็น tier สามตัวแมลงอะไรเอ่ยแมลงตัวนี้ อืมความสามารถมันคืออะไรอุ๊ย มันปล่อยผึ้งมาจู่โจมราชินีโอ้ย ไม่นะเพื่อน โอ้โห โอ้โห หนอนเต็มไปหมดอุ้ยเจ้าหนอนแมลงเราจะปล่อยเจ้า Blade Maggot เออออกไปจากการเจ้าโอ้โหฝูงแมลงโอ้ยเรียกได้ว่าเฮ้ยเจ้าแมงกระพรุนของเรานี่อยู่ค่อนข้างจะอึดทนเจ้าแมงกระพรุนเจอโอ้โห ระเบิดของเรา บินใส่ตายหมดโอ้โหราชินีไม่น่าจะเหลือมา Blade Maggot เผด็จศึกจัดการมันเรียบร้อยครับผมคราวนี้อย่างยากแต่เราปลดล็อกเจ้าตัวนี้ โอ้โห Smart Bug Launcher อัปเกรดได้จากเจ้า Spitter นี่เอง จะยิงผึ้งที่เล็งเป้าหมายอัตโนมัติ ใช้ได้ดีกับเจ้ามินเนี่ยนที่มีค่า แต่ไม่สามารถใช้กับมินเนี่ยนที่บินได้ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูเชิงกันที่เลเวลสิบสี่แบบคร่าวๆโอ้ยตัวอะไรใหม่อีกแล้วก็ไม่รู้ ปล่อยฝูงผึ้งอัตโนมัติโจมตีศัตรู เหมาะสำหรับการโจมตีมินเนี่ยนที่ซ่อนตัวอยู่ อย่างเช่นมินเนี่ยนโจมตีระยะไกล มินเนี่ยนสนับสนุน และเราสามารถกำหนดเป้าหมายได้ไหมนะ ไม่ได้ครับผม นี่ยิงออกมาแล้ว โอ้ย ลงไปเสียบ เฮ้ย เฮ้ย ดูสิ มันก็ลงไปโจมตีศัตรูจากระยะไกลอยู่นะ อืม แล้วดันมาเจอตัวแทง ไอ้เจ้าพวกนี้ก็ เฮ้ย โหดพอสมควร อืม ผึ้งต่อย อุ้ย แพ้ทางไอ้ตัวนี้อยู่โดนสายฟ้า เอาเป็นว่าสำหรับในครั้งนี้นะครับผม เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะ ใครที่อยากจะดูการต่อสู้ของเจ้าเอเลี่ยนในคราวหน้า ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วย ไว้จะรีบมาต่อให้ดูกัน แม่ยังมีอะไรสนุกสนุกรอคอยกันอีกเยอะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วย โอ้โหแล้วตัวใหม่มันอะไรวะเนี่ย หอยทากสายฮิว คราวหน้าเจอกันแน่นอน ในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ